ามสอง
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ ทำไม
วันนี้เรียนเหนื่อยไหมครับ
พอโซ่ขนลุก
ขนลุกยังไงล่ะครับ
โซโอเคเขาคิดจริง
ดูดิ แน่นเลยครับ <laughs> แขนฟิตเนส
พอ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ มาจาก เมืองประดังเบซา
เมืองอะไรวะ
<laughs>
โกดังเบส
เขาคนนั้นคือไทอิโกะ
ลูกวัว ประดังเบส
ไปออกไปทางอากิโกะอะไรทางนั้น
ถอดหมวกด้วย
แนะนำตัวและแนะนำผลงานเพลงหน่อยครับ
ลูกวัวแรกคลอด
สวัสดีครับเจมส์จิครับผม
และนี่คือผู้ดูแลเจมส์จิ
ฟันดำใช่ครับ
เดี๋ยวนะ เปลี่ยนแล้วเหรอ
อะไรฮะ
เปลี่ยนแล้วเหรอ เป็นเจมส์
เปลี่ยนไปทุกเรื่องครับผม พูดเลย
ถอดหมวกด้วย
<laughs>
วัวแรก
เฮ้ย
วัวแรกทอดมาก
ฉันนึกว่ามิสเตอร์บีน
ไม่ไหมทางให้เกียรติทางเจมส์จิ
<laughs>
เจมจี
มีผลงานอะไรบ้างครับเจมส์จิ
ตอนนี้ก็มีผลงานครับผมคุณชายรัชนนท์ครับผม ตอนนี้ก็
เจมส์จิเล่นคุณชายพุทธิพัฒน์นะ
เอาเอาพุทธิพัฒน์
เออ ข้อมูลไม่แน่นเลยอ่ะ
คือทางทางรัชนนท์ก็เล่นครับผม เล่นคือเล่นดิวกับทำการดิวกับรัชนนท์ครับผมแล้วก็
<laughs>
ทางทางพี่ภพไม่แน่ใจว่าทางพี่ภพเล่นหรือเปล่า
พี่พี่ อ๋อพี่ปองเออเล่นเล่น
เล่น
ขอให้เกียรติทางพี่ภพด้วยนะครับ
ดิวกันหมดดิ
ให้เกียรติดิวกันหมดแต่ว่า
คือดิวดิวดิวกันหมดทุกคนนะครับผม
แต่ว่าตอนนี้เรามีหนึ่งนางเอกสาว
ร้อยล้านพันล้าน
พัน พันล้าน พันล้าน
เรียกได้ว่าโกอินเตอร์ไปฮอลลีวูดแล้ว
คือพี่ใหม่ดาวิกาพันล้านแล้ว เจอน้องคนนี้เข้าไป
แสนล้าน
แสนล้าน
พูดเลย
และทำท่าว่าจะหยุดไว้แค่นี้ ยอดก็จะไม่กระเตื้องอีกแล้ว
แต่ล้านคือแต่ล้านคือนี่นะ
ตลอดไป
แล้วเราก็มีศิลปินรุ่นพี่ซึ่ง
ไม่แสนล้านก็ควรจะหยุดไหม
เพิ่งจบมาหมาดๆนั่นก็คือ
เหรอ
ซีซั่นสิบ
คือดิฉันเองที่อยู่ตั้งรุ่นสี่
<laughs>
คือดิฉัน ฉันแก่มาก ฉันบอกตรงฉันอยู่กับพวกคุณฉันแก่มาก
แต่หน้าคุณเด็กนะ
หน้าเด็กกว่าเราอีกพูดเลย
เออ
พอพูดเลยว่าโบท็อกทุกปี
<laughs>
พูดเลยว่าแน่น
และนี่ก็คือพี่เนมคุณครูสอน acting ของเรา
พูดเลย ใช่
และวันนี้พวกเราคณะชวนชื่นก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้
ให้เกียรติทางชวนชื่น
สวัสดีค่ะ
บาย